จักละก็มาเบิ่งมื้อปีนี้ผู้ใดเขาลงเลือกตั้งกัน
ใจ
นี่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 เขามันลงจักคนสามคน
พรรคเพื่อเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งนโยบายมันมาเบิ่งนโยบายมัน
พรรคพัฒนา พรรค ใจ
มันบอกว่ายกเลิกการทำข้อสอบโอ้ย ความคิดบ่อันปานใดดอก
บ่เคบ่เค
บ่ เดี๋ยวเดี๋ยว
จัดตั้งกองทุนหนึ่งตำบลหนึ่งผับเจ๊งเจ๊งเจ๊ง
โอ้ บ่เศร้าเศร้าเศร้าพอดีแล้วกินเราเต็มบ้านเต็มเมือง
เออก็สิ เออ
นี่นี่มาเบิ่งกันนี่
มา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 
นี่นี่นี่คือ
มา โอ้
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะเราก็มาหาเสียงค่ะพรรคเพื่อเธอ กะ นโยบายของเราก็มีว่า นโยบายการศึกษายกเลิกข้อสอบเพราะทุกคำตอบคือเธอนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ มาจากพรรคพัฒนานะคะเนาะอันนโยบายของพรรคนะคะกล้าเฮ็ดกล้าทำพัฒนาประเทศไทยค่ะ
เฮ็ดได้อีหลีบ่ล่ะ
เฮ็ดได้อีหลีค่ะเฮาเฮ็ดจริงทำจริงค่ะ
โอ้เบิ่งหน้าตาก็เป็นตาแม่นอยู่ดอก คืออยู่กับเชียร์เจ้าอยู่
ขอบคุณค่ะ
พ่อแม่พี่น้อง เบอร์3พรรคใจ นโยบายของเฮาก็คือ จัดตั้งกองทุนหนึ่งตำบลหนึ่งผับ โซดาฟรีเพื่อประชาชน
มานั่งมานั่ง มา
ดิฉันเป็นตัวแทนของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ วันนี้จะมาให้ความรู้ประชาชนทุกคนค่ะ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ อย่านอนหลับทับสิทธิ์ เลือกผู้แทนที่เป็นคนดี ซื่อสัตย์เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม เข้าไปพัฒนาประเทศค่ะ
เดี๋ยวเด้อค่ะ ไปเลือกตั้งนี่เอาหยังไปแหน่ค่ะ
ก็ใช้บัตรประชาชนค่ะ หรือบัตรที่ออกโดยรัฐที่มีรูปประจำมีรูปแล้วก็บัตรประชาชน 13 หลัก พวกใบขับขี่พาสปอร์ตอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อรัตนาพร
กากบาทแล้วก็ลงที่กล่อง
โอ้ยจะสิไปนำไผดอก
ยายยายเป็นคนยาย
เฮ้ยจะไปไสนี่
โอ้ยไปเลือกตั้งอะไรเร็ว
ไป นำแน่ไปนำแน่โอ้ยขึ้นไปเลยนี่โอ้ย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 ส่งกระเงี้ยกินกระจิกเอาไป โอ้ยขับดีๆเด้อนางเด้อขับดีๆเด้อนางเด้ออย่าพายายหลบเด้อ
เร็วแม่สิบ่ทันยางเซ่อเซ่อซ่าซ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันสิเบิดเวลาเลยดิเร็ว
โอ้ยใจไม่ได้เป็นบ่ล่ะ โอ้ยเดี๋ยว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 
ลงรักค่ะ
กาลงแล้วก็
ค่ะค่ะมานี่เลยค่ะ
กาแล้วก็หยอดลงกล่อง
เฮ้ยบ่าย 2:50แล้วใกล้เบิดเวลาเลือกตั้งแล้ว อุ๊ย โอ้ยสวยละสวยละสิทันบ่เนาะมันเอาอย่างเดียว สวย
ทำไมมาช้าคะ
ตื่นสายค่ะ
ชื่ออะไรคะ
พิจิตาค่ะ
กาแล้วก็หยอดช่อง
ค่ะค่ะ